เนาะแม่เนาะเขาลุงเหลาเขาลุงเสาตายเลยเนาะลุงเสาลุงเน่าบานิกา
มีมีหลานหลานไหมขอบุญอ่ะตอนนี้
ฮะ
ลูกหลานนะฮะหลาน
ลูกหลานมีไหมขอบุญ
หลาน ก่อบุญมีกำนันสุนทรไงท่าน ใช่ค่ะ
กำนันที่ไหนฮะ
กำนันที่บ้านบ่อนะคะ
กำนันที่บ้านบ่อกำนันสุนทร
ค่ะกำนันสุนทรน่ะนามสกุลก่อบุญ
เป็นญาตินะ
หลาน
ลูกพี่ชาย
ลูกพี่ชายคนโต
เป็นลูกพี่ชายคนโต
ลูกพี่ชายคนโตเลยนะนามสกุลก็ไอ้
เมื่อก่อนชื่อชื่อกงมาใช่ไหมก่อนนะ
กำนัน ฮะ
กงกงมา
หลวงพ่อหลวงพ่อเราใช่ไหมคะ
อืม อ่า รู้ไหมท่านนะ
กงมา
ใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
ใช่นะ
ชื่อเดิมกงมา
กงมา
ชื่อเดิมเกิงมาติแม่
ใครฮะ
เออ
หลวงพ่อหลวงพ่อสมเด็จไหมคะท่าน
กงมา หลวงพ่อสมเด็จเรานี่แหละชื่อเดิมชื่อกงมา
แล้วชื่อเดิมชื่อกงมา
อ้าวคือว่ามาคือว่านิดจัด
เอาเพิ่นก็มาเขานี่เพิ่นก็ว่ามานิดบาน
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อ
เปลี่ยนที่หลัง
เปลี่ยนที่
อ๋อ
อ๋อ
หลัง
เปลี่ยนทำไมอะฮะ
ก็ตามตำแหน่ง
หลวงพ่อ
ตามตำแหน่ง
ไม่ใช่หลวงพ่อบูชาไงเปลี่ยนให้
อ๋อ
อ๋อหลังจากบวชใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ได้บวชแล้วที่อยู่วัดวัดสัมพันธวงศ์นะ
ท่านจะรู้ดีกว่ากว่าโยมอีก
ไม่ใช่คือท่านเขียนมาเฉยไง
มีหนังสือไหนหนังสือนะ
ท่านเขียนมาเฉย
อ๋อค่ะ
อ่าได้ดูหนังสือ
มันต้องรู้หลวงพ่อเราถึงจะรู้ใช่ไหมคะหลวงท่าน
ท่านเขียนมาเฉย
รู้แน่นอนที่สุดก็คือหลวงพ่อตัวท่านนั่นแหละ
ใช่
อืมอันนั้นชื่อกงมาไม่ได้เขียนกงมา
ที่รู้ที่สุด ลูกหลานเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกค่ะ
กงมาแล้วเป็นเป็นมานิด ตระกูลก่อบุญนี่ทำอะไรอยู่ที่หมู่บ้านนะฮะ
ก่อบุญเหรอคะ ก่อบุญนี่คือนามสกุลของของพ่อ
ใช่ตอนตอนนี้ตอนตอนนี้อาชีพอะไร
ทำอาชีพอะไรฮะ
ตำ
ทำนา
ตำนา
ทำนาเป็นหลัก
ค่ะมีแต่ทำนานั่นแหละ
ตำนาเป็นหลัก
แล้วเป็นกำนันอยู่คนหนึ่งนะ
กำนันค่ะมีกำนันอยู่คนหนึ่ง
สุนทรสุนทร
ค่ะเป็นหลานของท่าน
อืมแต่เดิมเนี่ยเป็นตระกูลใหญ่ไหมฮะ ตอนสมัยคุณย่าคุณย่าคุณยายอายุเด็กๆอะฮะตระกูลใหญ่
คุณยายตระกูลใหญ่ เป็นตระกูลใหญ่เลย
ใหญ่ ตระกูลใหญ่เลย
เป็นคนที่นี่ดั้งเดิมคน
ค่ะ
จากเดิมมันอยู่ที่เป็นอุบลจังหวัดอุบลราชธานีใช่ไหม
ค่ะจากเดิมเป็นอุบลราชธานีเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นจังหวัดอำนาจไม่กี่ปีนี้เองค่ะ
อืม